อยากให้ทุกคนทำความเข้าใจก่อนครับผมว่าการทำ fasting ครับเป็นรูปแบบของการควบคุมเวลาในการทานอาหารไม่ใช่การลดอาหารนะครับ พลังงานที่เราจะทานครับผมนะครับยังคงเป็นพลังงานในค่า caloric deficit ก็คือเป็นพลังงานในค่าลบอยู่นะครับผมซึ่งถ้าเกิดว่าคุณทำ fasting คืออ่ะต่อให้คุณอด ยี่สิบ ชั่วโมงอด ยี่สิบสาม ชั่วโมง แต่ถ้าเกิดคุณกินพลังงานที่เป็นค่าบวกขึ้นไป คือกินเกินขึ้นไปกว่าที่ร่างกายคุณเนี่ยจะเก็บกักไว้ได้เนี่ยครับคุณก็จะมีการสะสมไขมันส่วนเกินอยู่ดีครับ อยากให้เข้าใจตรงกันก่อนนะหลายคนเนี่ยนะครับใช้การทำ fasting เป็นข้ออ้างในเรื่องของการกินอะไรก็ได้ หรือว่าพึ่งแค่ตัวของการทำ fasting เพียงอย่างเดียว แล้วก็คาดหวังว่าจะผอมลงบอกให้ว่าไม่ผอมถึงแม้ว่าการทำ fasting จะเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้ตัวของฮอร์โมนหลายๆตัว ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มฮอร์โมนแคทโคลามีนนะครับพูดเป็นรอบที่ลาแล้วนะครับ พวก human growth hormone คอร์ติซอลพวกนี้ครับหรือแม้แต่ตัวของกลูคากอนครับถูกหลั่งออกมาในปริมาณที่สูงขึ้น และทำให้เราสามารถใช้ไขมันส่วนเกินออกไปได้ง่ายขึ้นครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณยังคงกินพลังงานในค่าที่มันบวกอยู่ หรือว่าเกินกว่าที่ร่างกายต้องการครับ แน่นอนว่าคุณก็จะมีการสะสมไขมันส่วนเกินถึงแม้ว่าร่างกายคุณจะใช้ไขมันได้ดีมากขึ้นก็ตามครับผมนะครับ ดังนั้นนะครับต้องทำความเข้าใจเรื่องของอาหารเป็นอันดับหนึ่งก่อนครับผมนะครับ